ครับ ให้ดู ฝั่งด้านนอกความยาวของสถานี Kyoto Station ครับ โอ้โห มันใหญ่อลังการมากครับ ชินคันเซ็น จากข้างนอกนะครับ กำลังเข้าสถานีพอดี ว่าราง ชินคันเซ็น กับ JR ปกติก็คือมันอยู่ข้างๆกันนะครับ แต่ชินคันเซ็นมันจะยกขึ้นสูง มาถึงหน้าที่พักแล้วครับ Peace Hotel นี่ครับบรรยากาศ ข้างในโฮสเทล ก็เล็กๆแต่ก็โอเคครับ ก็ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว นั่งพักเหนื่อยสักแป๊บ แล้วก็เดี๋ยวเช็ค route การเดินทาง แล้วก็ เดี๋ยวไปเที่ยว กันต่อครับ เดี๋ยวเรา ออกเดินทางนะครับ ก็แผนวันนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่ วัดคิโยมิสึนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินหาป้ายรถเมล์ก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเดินตามแมป ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ไปรอต่อรถเมล์ครับ ไปที่วัด ก็ตามกำหนดการน่าต้องถึงวัดตั้งแต่ตอน 10 โมงแล้ว อันนี้ 11 โมง 15 นะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะใช้เวลาอยู่แต่ละที่ เร็วขึ้นนิดนึง หรืออาจจะตัดสักที่หนึ่งออก เดี๋ยวดูอีกทีครับ นะครับ หน้าตาป้ายรถเมล์ นะครับ bus stop ก็เดี๋ยวเรารอ ถ้าตาม Google ก็ สาย 202 ครับ เขาจะมีตารางบอกงี้ด้วย นี่ว่ามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ 202 มาแล้ว ลงรถบัส 202 เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ไม่ต้องหาทางแล้ว เพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวอยู่เยอะๆนี่ ไปที่เดียวกันแน่นอนครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเดินตามเขาไปเลย นะครับ ไปกันเยอะแน่นอน โอ้โห ดูถนนทางเข้าครับ รถบัสรถทัวร์มาเต็ม คนก็เดินอยู่ตอกเล็กๆ ทางเข้านี่เองครับ ตรงนี้เริ่มมี ร้านค้า เยอะครับ แล้วก็คนก็เยอะด้วย ครับ ขึ้นมานักเรียนเต็มเลยที่นี่ ก่อนนะครับ ย่านจุดนัดพบ นักเรียนแล้วนี่ก็เป็นโซน ที่เดินขึ้นเขานะฮะ เดี๋ยวต้องแวะกินอะไรสักอย่างก่อนแหละ เดี๋ยวต้องเดินขึ้นเขาไปครับ หน่อยหนึ่ง นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ยคนยังเยอะเลย ร้อนมาก แวะมากิน ซอฟครีมชาเขียวอ่ะ พอเย็นขึ้นหน่อย นะครับซอฟครีมมันมีอยู่ทุกที่ครับ เพราะว่าที่นี่มันน่าจะขายดีมันร้อนมากนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ คนอย่างเยอะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ถึงวัดเลย ข้าวก็ยังไม่ได้กินครับ ได้ซอฟครีมไปแท่งเดียว เดี๋ยว ยังไงไปให้ถึงวัดก่อนแล้วกันครับ จะได้ตาม target เช้านี้ก่อน แล้วค่อยลงกลับมาหา ข้าวกิน โอ้ร้านของฝากมันเยอะมากอะ สองข้างทางเต็มไปหมด น่าแวะทุกร้านนะครับ はい来ました ถึงทางเข้าวัดแล้วครับ โอ้โห คนเพียบ เยอะจริง โอ้วันนี้นี่ คนเยอะใช้ได้แล้ว นี่ขนาด <laughs> วันธรรมดา เพราะว่ามีนักเรียนมาทัศนศึกษาเยอะมากอะ เข้าใจว่าที่นี่ก็น่าจะ มาทัศนศึกษาเป็นปกติอยู่แล้วครับ นี่ครับ มันจะมีเจดีย์ตรงนี้ฮะ3 ชั้นครับ กอนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็น จุดสักการะครับ สาวๆ เพียบ ก็เดี๋ยวเดินวนเล่นรอบๆแถวนี้ก่อนครับ เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหนบ้างนะ นะครับ เดินเข้ามาข้างใน จุด จำหน่ายตั๋วนะครับ แต่ว่า อ๋อเหมือนมันจะมีปิดซ่อมบางส่วนอยู่นะ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ คิโยมิสึ Temple 400 เยน เขาเข้าข้างในต่อ อ๋อ มันเป็นลาน กว้างอย่างนี้นี่เองครับ <coughs> เห็นอยู่สองฝั่ง ที่เขาถ่ายเข้ามาก็น่าจะถ่ายจากฝั่งนู้นนะ เห็นลานฝั่งนี้ ก็เห็นวิวเมืองด้านโน้น นะครับ จากลานข้างบน อ๋อ มันก็จะเห็นไปถึงลานข้างล่างครับ คนข้างล่างก็ถ่ายมาข้างบน นะครับ แล้วก็จะเห็นเมือง Kyoto อยู่ไกลๆ เป็นวัดที่อยู่ในป่าครับ ครับมีทุกที่ก็ป้ายคำขอ เป็นรูปกระต่ายน่ารักดี เต็มเลย แต่ไม่เห็นภาษาไทยนะ <laughs> นี่ครับในที่สุดก็มาถึงวัดคิโยมิสุนะครับอยู่ข้างหลังตรงนี้ ก็ได้ตาม target แล้วครับวันนี้วัดที่หนึ่ง สุดท้ายก็มาถึงลานฮิตตรงนี้นะครับมันก็คืออีกฝั่งหนึ่งที่เราเดินมานั่นเองครับมันก็จะเห็น ไปถึงข้างล่างนะครับ โอ้ คนเพียบครับ ก็ตอนนี้ได้รูปพอใจแล้วก็เดี๋ยวเรา เดินไปตามรูทต่อไปครับ ก็ระหว่างนี้แวะกินน้ำแข็งใสครับ ก็ตรงมันมีร้านให้ ลงมาจากวัดแล้วก็ <laughs> แวะมากินได้นะครับ ก็ดับร้อนก่อน ชาเขียวอร่อยนะ นี่ เขามารับน้ำขอพรกันนะครับต้องต่อคิวเข้า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองด้วย จากจุดข้างล่าง มองขึ้นไปที่วัดนะมันเป็นฐานไม้อะ โอ้สร้างมาน่าจะนานแล้ว ก็ตอนนี้ น่าจะครบถ้วนแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินออกไป หาข้าวกินครับที่แถวๆตรงเนินที่เราเข้าวัดมาครับ ก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็น่าจะ ไปที่ถัดไปเลยครับ โอ้ คนยังแน่นเหมือนเดิมนะครับนี่ขาลง เดี๋ยว คณะทัวร์ยังมาไม่หยุดครับ สอยได้ของฝากมาหนึ่งอย่างนะ เป็นไอ้คริสตัลที่มันเป็น 3D ทรงรูปวัดนะครับก็ แค่ 450 เยนนะไม่แพง ก็เลยซื้อติดมือมาสักอันหนึ่งก่อน ข้าวเที่ยงวันนี้ครับ ราเมง แถวๆทางเข้าวัดครับ กินเสร็จแล้วไปต่อ กินอิ่มเสร็จแล้วครับเดี๋ยว เราไปวัดโฮ คันจินะครับ ที่มันมีเจดีย์ไซยากะนะครับ เดี๋ยวเดินอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละครับ ก็เดินทางไป โอ้โห คนก็ยังแน่นเนี่ยช่วงบ่าย โอ้แต่ว่าร้านที่มันเกี่ยวกับชาเขียว เส้นนี้นี่มีเยอะจริงฮะหลายเมนูมาก ถ้าลองทุกอันคง ตังค์หมด แก๊งเด็กๆมาทัศนศึกษากัน เต็มเลยครับ โอ้ ถนนเส้นนี้น่าจะยาวเห็นเจดีย์ลางๆครับ ครับ ตรงนี้ก็เนินที่เขามาถ่ายรูปกันครับ ตรงเจดีย์ไซยากะครับ ถ้ามาตอนเย็นคงจะสวยกว่านี้ครับ อันนี้ ฟ้าใสอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็เนินอีกฝั่งของเจดีย์นะครับ ซึ่งถ่ายจากมุมนู้นมาก็จะสวยกว่าเยอะนะ นี่ครับ เจดีย์ทั้งหมด ครับ ตอนนี้ออกจากวัดน้ำใสมาแล้วครับ เดี๋ยวต่อรถเมล์ไปวัดกินคาคุครับ วัดเงิน ก็ก่อนวัดปิด 5 โมงครับ ยังพอมีเวลาอยู่ เดี๋ยวนั่ง รถเมล์ต่อไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ มาถึงแยกคิงคาคุจินะครับ Temple นั่งมา 20 นาที โอ้เกือบเผลอหลับบนท้ายรถเหมือนกัน <laughs> ง่วงๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเริ่มเย็นๆแล้วฝนจะตกด้วย ก็เดี๋ยวเดินไปอีกนิดครับ ถึงวัด ครับ เดี๋ยวตัววัดมัน เข้าไปในภูเขา เดี๋ยวเดินไปตามทางเรื่อยๆครับ ครับ หน้าทางเดินเข้าครับ มาย่านนี้นี่เงียบกว่าตรงนู้นเยอะเลย ไม่รู้เป็นเพราะมันเย็น ด้วยหรือเปล่าคนเลยน้อย หรือว่า <laughs> เขากลับกันหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าเวลานี้ ถึงทางเข้าเรียบร้อยแล้วครับ เดินขึ้นไปต่อ ครับ ค่าธรรมเนียมเข้า 500 เยนนะครับ ก็ เข้าต่อเลย ข้างในเขาตกแต่งสวยไว้ ทำรูททางเดินไว้แบบน่าจะเป็นวันเวย์เหมือนกันนะที่นี่ส่วนใหญ่ อ๋อโอ้โหวัด โอ้สวนมัน ร่มรื่นมากเลยครับเวลานี้ ดูว่าเขาตั้งใจ จัดทรายตั้งแต่ตรงโน้นแล้ว เป็นลายนะ ห้ามเข้านะครับ <laughs> สวนตรงนี้ ชิลมากเลยมีปลาด้วย เดี๋ยวเหลียงให้ลงเกาะกลางแน่นอนครับตรงนี้ <laughs> น่าจะเป็นพวกขอพรนะครับ เดินส่วนข้างล่างแล้วมันก็จะเป็น เนินให้ขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยครับ น่าจะ ไปเป็นจุดชมวิวข้างบน เดินตาม รูทไป ขึ้นไปข้างบนนี้ครับ แดดยังแรง แต่ก็เห็นวิวข้างล่างครับ ริบๆ ครับ ตอนนี้ 4:30 พอดี เดินเสร็จจากวัดแล้ว เดี๋ยว ตามแผนก็คือเดี๋ยวไปหาข้าวเย็นกินแถวย่านกิออนครับ ก็คือ มันเป็นย่านที่มันเป็นร้านอาหาร แล้วก็ เปิดมีเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรตอนกลางคืนนี้ครับ ก็เดี๋ยวนั่งรถเมล์ไป ถึงเย็นพอดี นั่งรถจนง่วงครับ เดี๋ยวมาถึงย่านช้อปปิ้งแถวนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปหา ข้าวเย็นแล้วก็เดินเล่นแถวๆนี้กันครับ เนี่ยชิโจสตรีท กี้มองไปโอ้คึกคืนมากครับแถวนี้ เดินเล่นจนเมื่อยขาแน่นอนครับ นี่ครับ ทางไปย่านคีออนครับ มันจะติด เหมือนเป็น ลำน้ำครับตรงคลอง เพราะคนก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับ ตรงนี้มันเหมือนว่าเป็นย่านใจกลางแถวๆ Kyoto ครับ ใกล้สถานีรถไฟด้วย ไอทางหลักที่มันไปแหล่งที่กินคน <laughs> แน่นสะพานเลย อันนี้ก็เดี๋ยวปลีกตัวมาเดิน ชมริมน้ำใกล้ๆครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไป เดินลุยกับผู้คนต่อ ครับป้ายพอนโทโชโดริ Street ครับก็คือเหมือนร้านอาหารย่าน ให้บรรยากาศเก่าๆสไตล์ Kyoto นะครับ ในซอย เข้าไปเดินสักหน่อย หลุดจากซอยบาร์มาก็เป็นถนนเส้นเล็กๆ น่ารักนะครับ ว่าเรากลับไปเดินย่านที่มันคึกคื้นดีกว่าครับ ไปดูผู้คนดีกว่า ตรงนี้ ไอ้ตลาดที่มันเป็นโซนยาวๆเหมือน Osaka นะครับ Kyoto ก็มีนะครับ คือย่านมัน ใหญ่มากนะ เป็นแหล่งใหญ่เดินทะลุไปมาได้หมดครับ ก็เดี๋ยวเดิน ชมแถวนี้หน่อยครับ ย่านนี้ก็คึกคื้นครับ คนเพียบ ข้าวเย็นวันนี้ ออมเล็ตครับ หลังจากไม่รู้จะกินอะไรเลือกอยู่นาน ตอนนี้เดินเล่นย่านนี้อยู่เกือบ2 ชั่วโมงนะฮะ ยังไปไม่ทั่วเลย คือตลาดไอ้ถนนเส้นนี้มันโหใหญ่จริง ใหญ่มาก ผมว่าถ้าจะ สำรวจดีๆ ต้องมีเวลาให้มันแบบเต็มๆวันแหละหรือไม่งั้นก็คือแบบมาช่วงเย็นช่วงที่ตลาดมันเปิดคึกคื้นเงี้ยสัก2 วันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องได้แวะมาอีกทีหนึ่งฮะ มาเก็บ โอ้สรุปวันนี้เดินมาทั้งวัน จนโคตรเพลียเหมือนเพลียแดดอะวันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวรีบอาบน้ำนอนเข้าที่พักปุ๊บเดี๋ยวพร้อมนอนแล้วครับตอนนี้ง่วงมาก